เชิญกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ เชิญครับ
เข่าสั่นเลยฮะ
โอ้ย โอ้ยขาอ่อนครับ ปัจจุบัน ขอโทษจริงๆมันหยุดไม่ได้จริงครับมัน มันอัดอั้นครั้งนี้ครับพี่น้อง
สำหรับรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมมีผู้เข้าชิงดังนี้ค่ะ
ผู้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor โฟคิงสอง อุกิจวิลลี่บอร์ดดอนกาเบียล โฟคิงสอง โสพล รุ่งไผ่ ที่หยดณเดชน์ คูกิมิยะ บ้านเช่าบูชายัญ สุกลวัฒน์ คณารศ สัปเหร่อ ชาติชาย ชินศรี และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor
สำหรับรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ ชาติชายชินศรี
เฮ้ย
จากภาพยนตร์สัปเหร่อ
เฮ้ยโอ้พลิก
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอเชิญกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ เชิญครับ
เข่าสั่นเลยฮะ
โอ้ย โอ้ยขาอ่อนครับ เออ โอ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษทุกท่านมากๆครับ ดีใจครับ ผมเข้าชิงมาสามปีแล้วครับ สุพรรณหงส์ ขอบคุณขอบคุณก่อนครับขอบคุณก่อน ขอบคุณเฮียโต้งครับ ป๊าป๊านะครับถ้าไม่มีป๊าป๊าให้ยืมเงินสามล้านจะไม่มีไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคแรก แล้วก็พี่โอมพี่ก๊อฟพี่กั๊กพร้อมคณะเมียเมียทุกท่านนะครับแล้วก็ พี่ต้องเตทิติครับ เขียนบท นะครับแล้วก็กำกับแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ชายแล้วก็ทั้งพ่อแล้วก็ อะไรก็ช่างที่เหม็นๆอยู่ข้างๆเขาเป็นมาเสมอแล้วก็ ขอบพระคุณ นักแสดงทุกท่านครับ เพลงด้วยแล้วก็ ไฟโอ้ไม่รู้จะพูด โอ้ดีใจครับขอบพระคุณครับอีหลีครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ เข้าชิงมา สามครั้งแล้วครับครั้งนี้เป็นรางวัลแรกในชีวิตครับที่รู้สึกว่ามัน มันยิ่งใหญ่มากๆครับ มากๆจริงๆครับขอบพระคุณ เอ่อขอบพระคุณค่ายหนัง จี ดี เอช เอาของตัวเองก่อนเอาไทยบ้านก่อนครับเชิญก่อน ไม่ผมอยากขอบคุณ ผมอยากขอบคุณทุกค่ายครับที่ที่เราดูหนังทุกทุกคนเลยวันนี้ผมผมดูหนังทุกคนจริง ๆ ครับ วันนี้ผมผมใช้คำว่าผมดูหนังแล้วก็การแสดงของพี่ๆทุกคน มาก ๆ แล้วผมก็มีโอกาสได้เข้าชิงครั้งที่สามแล้วก็ปีนี้ได้แล้วครับ ขอบพระคุณคุณแม่ครับ ขอบพระคุณทุกคนครับ แล้วก็ อยากร่วมงานกับทุกๆคนนะครับ ดีใจมากๆครับ ขอร่วมงานกับทุกๆคนครับ วันนี้พี่โต้งแล้วก็พี่บาสมาทักด้วยครับ ดีใจมากครับ ขอบพระคุณ พี่โอมด้วยครับ ผม ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ชอบทำงานมากครับ ตอนนี้ปัจจุบัน ขอโทษจริงๆมันหยุดไม่ได้จริงครับ มัน มันอาถรรพ์ครับเนี่ยครับพี่น้องครับบอกบอกครับ ผมทำงานตอนนี้ผมอยู่บ้านกับเมียแล้วก็แมวผมดีมากๆ ขอบพระคุณพี่กิฟต์แฟนของผมด้วยครับ support ดีมากๆครับ ดีใจขอบพระคุณคุณปิ่งครับดนตรีมาแล้วครับ ไปแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณกำลังใจดีๆครับ จะเล่นต่อๆไปครับจนกว่าจะตายครับผมขอบพระคุณครับฝากด้วยครับสัปเหร่อสองครับไปแล้วครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ